สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปวันนี้จะมาแนะนำนะครับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับกล่อง GMMZ HDi นะครับ กล่องเล็กๆนะครับ เป็นตัวนี้นะครับถ้าหากเปิดมาแล้วไม่สามารถ OTA ในระบบ KU-Band ได้นะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนที่แนะนำดูนะครับ ถ้าหากทำแล้วไม่ได้ควรจะติดต่อช่างใกล้บ้านดีกว่านะครับผม เมื่อเปิดมานะครับมันจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับ แล้วก็ทำการนะครับปิดกล่องนะครับผม ปิดกล่องนี้ก่อนนะครับ ก็คือถอดปลั๊กออกก็ได้นะครับถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดอะแดปเตอร์นะครับถอดอะแดปเตอร์ออก หลังจากนั้นก็ถอดสายที่มาจากจานออกก่อนนะครับผม ครับ สายที่มาจากจาน KU-Band นะครับถอดออกก่อนครับผม แล้วก็เปิดกล่องขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับผม หลังจากนั้นให้กด ปุ่ม เก้าเก้าแปดแปด ที่รีโมทนะครับผม กดไวๆนะครับ เก้าเก้าแปดแปด นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสนะครับ password ก็คือศูนย์สี่ตัวนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับผม สีฟ้าต้องอยู่ตรงคำว่าตกลงนะครับแล้วก็กดโอเคปุ่มกลางเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบสายสัญญาณเข้าไปใหม่นะครับ เสียบสาย แอล เอ็น บี เข้าไปใหม่นะครับผม รอให้เครื่อง ค้นหา แอล เอ็น บี ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าหากยังไม่ได้ OTA ก็จะ เครื่องจะทำการ OTA ให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะสามารถรับชมได้ ช่องได้ตามปกตินะครับผม อันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าหากจานเคลื่อนจานไม่ปกติจะไม่สามารถ ทำแบบนี้ได้นะครับต้องติดต่อช่างใกล้บ้านเท่านั้นนะครับ ช่องก็จะกลับมาแล้วนะครับก็จะสามารถรับชมได้ตามปกตินะครับ สามารถรับชมได้ครบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ การแนะนำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับกล่อง GMMZ HDi นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนช่องนี้โดยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช่องแล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ